Princess Vlog อี พี นี้ทูลกระหม่อมจะพาทุกคนบุกมาที่โรงไฟฟ้าพระนครเหนือ
หลุดหลุดครับหลุดหลุด
สถานที่ผลิตไฟฟ้า จ่ายกระแสไฟให้ประชาชนใช้งานทั่วกรุงเทพและปริมณฑล ขั้นตอนไหนที่มันปล่อยมลพิษมามากที่สุดเลย
ควันสีขาวๆที่เราได้รับร้องเรียนมาตลอดว่าทำไมช่วงเช้ามีควันอีกแล้วโรงไฟฟ้าปล่อยควันอีกแล้วทำไมปล่อยทุกวันเลยอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ เคยสงสัยไหมว่าไฟฟ้าที่เราใช้งานทุกวันนี้มาจากไหน มีขั้นตอนขบวนการผลิตยังไง ถ้าอยากรู้ออกมาหาคำตอบไปด้วยกัน ความน่าสนใจของโรงไฟฟ้าแห่งนี้ นอกจากวิธีการขั้นตอนผลิตก็คือการเป็นโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ใจกลางเมือง ถูกล้อมรอบด้วยชุมชน พอบอกอย่างนี้ ทุกคนน่าจะมีคำถามว่าแล้วมันไม่อันตรายเหรอ คนในชุมชนมีโอกาสจะได้รับอันตรายไหม วันนี้เราอยู่กับคุณคิมที่จะพาเราเข้ามาเยี่ยมโรงไฟฟ้า คุณคิมเชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับผม
โอเคสวัสดีค่ะคุณคิม ประเด็นแรกก่อนที่จะเข้าไปชมโรงไฟฟ้ากันเนี่ย เราก็อยากจะถามว่าโรงไฟฟ้าอยู่ใจกลางเมืองขนาดนี้อันตรายไหม
ต้องขอยืนยันตรงนี้เลยครับว่าไม่อันตรายอย่างที่คิดครับเพราะว่าโรงไฟฟ้าพระนครเหนือเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนร่วมซึ่งได้รับมาตรฐานต่างๆตามมาตรฐานสากลครับแล้วก็ผ่านการทดสอบความปลอดภัยครับและไม่ต้องห่วงเรื่องมลพิษเลยครับของเรามีระบบการตรวจสอบคุณภาพอากาศเป็นประจำอยู่แล้วครับผมอีกเดี๋ยวทูลกระหม่อมหญิงจะได้ไปชมรถตรวจสอบมลพิษด้วยกันครับผม
โอเคสบายใจ เราสามารถเข้าไปด้านในได้แล้ว แล้วเราจะนั่งรถ อี วี Bus คันนี้เพื่อนั่งเข้าไปด้านในกัน รถ อี วี Bus คือรถพลังงานไฟฟ้าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ไม่ก่อให้เกิดมลพิษ แล้วก็ยังลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อีกด้วย จุดไหนที่สามารถพาลงไปชมได้ ก็จะพาลงไป เฮ้ ไป ออกรถกันเลย
โรงไฟฟ้าแห่งนี้นะครับเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานแบบความร้อนร่วมเป็นทั้งแก๊สทั้งไอน้ำอยู่ร่วมกันครับ
โอ้ ทั้งแก๊สทั้งไอ้น้ำด้วย
เราเลยเรียกเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนร่วมนะครับใช่ครับผมถ้าเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนอย่างเดียวจะมีแต่กังหันก๊าซอย่างเดียวครับใช้แก๊สแล้วก็ปล่อยทิ้งไปอย่างนี้ครับแต่เราเอาไอร้อนที่เหลือใช้อะที่เราไม่ปล่อยทิ้งไปให้เสียประโยชน์นะครับเอามาต้มน้ำเป็นไอน้ำแรงดันสูงอีกทีหนึ่งครับเพื่อเอาไปหมุนกังหันไอน้ำเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าอีกทอดหนึ่งครับผม
ร่วม Efficient มา
ครับผมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของโรงไฟฟ้านี่แหละครับ
โรงผลิตนี้คืออะไร
อ๋อ
มีขั้นตอนการผลิตยังไงบ้าง
โรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนแบบแกนร่วมครับก็คือใช้ก๊าซธรรมชาติจากฝั่งอ่าวไทยแล้วก็ฝั่งพม่าเรามารวมกันเพื่อให้เกิดการเผาไหม้ขับตัวกังหันก๊าซครับผม
ครับตัวกังหันใช่ให้ให้มันหมุนแล้วก็สร้างพลัง
ครับครับ ใช่ครับผม
มัน มันหมุนไปหมุนเครื่อง generator ข้างใน
ไปหมุนตัวเครื่อง generator เครื่องกำเนิดไฟฟ้าของเราเนี่ยครับเพื่อสร้างพลังงานไฟฟ้าออกมาครับ
โอเคโอเค โอเคโอเคอันที่หนึ่ง
อันนี้คืออันที่หนึ่งครับตัวที่สองอยู่ด้านหลังเราครับ
มี ตัวที่สองตัวที่สอง
แล้วตัวตัวที่สามอยู่ด้านหลังอีกทีหนึ่งครับ
อะไรที
ใช่ครับผม
มีสามตัวเหรอ
มีสามตัวครับแล้วมีเครื่องกำเนิดไฟฟ้าสามเครื่องต่อกันตลอดเลยครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เราเลยเรียกว่าแบบแกนร่วมนะครับเพราะมีหลายแกน
แบบแกนร่วมแล้วก็ มันทำงานตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงอะไรเงี้ย
ใช่ครับผมทำงานตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยครับ
แล้วโรงผลิตนี้แตกต่างจากโรงแรกยังไงทำไมต้องมีสองโรง
อ๋อในส่วนของโรงที่สองนะครับกระบวนการผลิตกระแสไฟฟ้าจะคล้ายๆกันแต่ต่างกันที่ว่าโรงไฟฟ้าชุดที่สองเป็นแบบโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนแบบแกนเดียว
แกนเดียว
ทุกตัวอยู่บนแกนเดียวกันครับอยู่บนเพลาเดียวกัน
สองอันต่างกันไงในการใช้
อ๋อ ความ ความแตกต่างก็คือเราจะมีด้วยกันสอง unit เรายังมี unit หนึ่งสามารถจ่ายกำลังผลิตได้ครึ่งหนึ่งของที่เหลือครับคือประมาณ สี่ร้อยสิบสี่ เมกะวัตต์ครับถ้าเป็นโรงที่หนึ่งก็คือถ้าจะหยุดนะครับก็คือหยุดทั้งหมดแต่กระแสไฟฟ้าไม่ได้เลยซึ่งเป็นจำนวนที่ค่อนข้างเยอะ
แล้วก็ยังมีอีกอันหนึ่งมีสอง
ใช่ครับผม
มีสองชุด
มีสองชุดที่ที่เหมือนก๊อปปี้กันมาเลยครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่าครับผม
ขั้นตอนไหนที่มันปล่อยมลพิษมามากที่สุดเลย
เป็นขั้นตอนการเผาไหม้ครับ
เขาไหม้ตรงไหนตรง
ตรงตัวกังหันก๊าซเมื่อกี้เลยครับ
ตรงจากจากจากแก๊สใช่ไหม
ใช่ครับผมด้วยเทคโนโลยีของเราเราสามารถทำให้มันมีออกมาน้อยที่สุดหรือว่า
เทคโนโลยีไหนล่ะคะ
เป็นเทคโนโลยีเกี่ยวกับหัวพ่นแก๊สที่เรียกว่า burner ครับเป็น dry blow knock burner ครับจะเป็นการพ่นแก๊สเหมือนกระจายฟุ้งไปในห้องเผาไหม้ผสมกับอากาศเพื่อลดการใช้แก๊สอย่างหนึ่งลดอุณหภูมิในห้องเผาไหม้ตัวที่เป็นมลพิษนะครับก็จะออกมาน้อยกว่าเดิม
ก็ออกมาที่อากาศแต่มันน้อยมาก
ใช่แต่ มันน้อยมากๆครับแล้วก็ควบคุมต่ำกว่ากฎหมายเกือบสิบเท่าครับผม
มันนิดนิดหน่อยหน่อย
ครับผมแต่ไม่เป็นอันตรายแน่นอนครับ
อย่างที่บอกไปตอนแรกว่าการเป็นโรงไฟฟ้าใจกลางเมืองขนาดนี้เรื่องสิ่งแวดล้อมถือว่าจำเป็นมากๆห้ามมองข้ามเด็ดขาดวันนี้เราจะพิสูจน์กันตรงนี้เลยว่าที่บอกว่าปลอดภัยปลอดภัยจริงไหมจะจริงหรือไม่จริงไปพิสูจน์กัน
สำหรับรถคันนี้ก็จะมีการตรวจวัดหลักๆอยู่ สาม ส่วนด้วยกันนะครับ ก็จะมีในส่วนของการวัดก๊าซนะครับ ก็จะมีพารามิเตอร์ตรงนี้ครับ มีซัลเฟอร์ไดออกไซด์ครับตรงนี้ครับ
อ่านี่
มีไนโตรเจนไดออกไซด์นะครับ มีโอโซน แล้วก็มีคาร์บอนมอนอกไซด์ครับ
อ๋อ
ในส่วนของการวัดฝุ่นละอองในบรรยากาศนะครับ ก็จะมีฝุ่นละอองขนาดเล็กนะครับ มีขนาดไม่เกิน
ก็คือเครื่องนี้
สิบไมครอนครับ แล้วก็ฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอนครับ ก็คือ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ
อ่า
ครับผม
คือข้างบนอันข้างบน
ใช่ครับ
จอดอยู่นี่ใช่ไหมแล้วก็วัดไปเรื่อย
สามารถเป็นตัวแทนในการตรวจวัดชุมชนได้
อ๋ออ๋ออ๋อ
ครับผมในรัศมี ห้า กิโลเมตรนี้ครับ
ห้ากิโลเมตรอ้าวแล้วคุณสมมติข้างนอกอาจจะไม่ได้มาจาก
โรงไฟฟ้า
โรงไฟฟ้าแห่งนี้แต่จะอาจจะมาจากปัจจัยอื่นๆและที่อื่นๆนะเราก็วัดได้เหมือนกัน
ครับ เราวัดได้ครับ
เราก็จะไปรู้ได้ไงว่ามันมาจากโรงไฟฟ้าเท่าไหร่
คือคันนี้จะมีการตรวจวัดอีกจุดหนึ่งก็คือการตรวจวัดชุดอุตุนิยมวิทยาจะทำให้เราได้รู้ว่าทิศทางของลมที่วิ่งมานั้นมาจากด้านด้านใดอย่างเงี้ยเราก็จะสามารถวิเคราะห์ได้ว่าอ๋อตอนนี้ลมไม่ได้มา
อ๋ออ๋ออ๋อ อาจจะมาจากที่อื่น
อ่ามาจากที่อื่นนะ
เราก็เราก็บอกไม่ใช่เรานะ
ใช่ครับประมาณนั้นครับครับผม <laughs> ถ้าถ้าดูจากหน้าจอมอนิเตอร์ตรงนี้นะครับจะสังเกตว่าค่าที่ตรวจวัดอยู่ทั้งหมดนี้นะครับไม่มีค่าเกินเกณฑ์มาตรฐานเลยดังนั้นก็จะเป็นตัวบ่งชี้ได้ว่าแม้โรงไฟฟ้าพระนครเหนือของเรานี้จะตั้งอยู่ในกลางชุมชนและก็สังคมโดยรอบแต่เราก็ไม่ได้สร้างมลพิษเพิ่มให้กับชุมชนเลยนะครับก็อยากให้ประชาชนเชื่อมั่นว่าการดำเนินการด้านสิ่งแวดล้อมของกฟผเนี่ยครับการไฟฟ้าแห่งประเทศไทยไม่ได้สร้างมลพิษเพิ่มให้กับสังคมและสิ่งแวดล้อมเลยนะครับ
อ่า แต่เราไม่ได้ ปล่อยมลพิษ เค
อยากให้มั่นใจในตรงนี้ครับ
เคเคเค
ขอบคุณครับ
แล้วตรงไหนที่เป็นคนชาวบ้านว่าว่ามีละอองน้ำเลย
อ๋อ ข้างบนที่จะเป็นปากปล่องระบายไอร้อนของหอหล่อเย็นจะมีควันสีขาวๆที่เราได้รับร้องเรียนมาตลอดว่าทำไมช่วงเช้ามีควันอีกแล้วโรงไฟฟ้าปล่อยควันอีกแล้วทำไมปล่อยทุกวันเลยอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ แล้วเป็นไอ้น้ำ
มันคือไอน้ำที่เกิดมาจากการแลกเปลี่ยนความร้อนของน้ำที่ใช้ในการหล่อเย็นครับไอร้อนที่ออกไปเป็นไอน้ำร้อนนะครับผมแล้วเมื่อสัมผัสกับอากาศเย็นหน้าหนาวเห็นชัดที่สุดช่วงเช้ามืดก็เห็นชัดช่วงฝนตกมาเป็นเป็นแถว
แต่มันก็แต่มันก็ออกตลอด
ออกตลอดครับก็เลยยืนยันได้ว่าตรงนี้เป็นแค่ไอน้ำที่เกิดจากการควบแน่นทำให้เลยเห็นเป็นสีขาวในช่วงที่มีความชื้นครับไม่ได้มีเติมสารเคมีใดทั้งสิ้นก็คือเป็นไอน้ำบริสุทธิ์เลยครับก็ปลอดภัยแน่นอนครับ
สังเกตดูที่นี่มีแต่บันไดทำไมถึงไม่มีลิฟต์เลยอ่ะ
อ๋อก็เพราะว่าตั้งแต่เราออกแบบก่อสร้างมาอาคารแห่งนี้มีแค่สองชั้นครับผมจึงอาจจะไม่มีความจำเป็นต้องมีลิฟต์และที่สำคัญมันเหมือนเป็นการประเมินประเมินตัวเองว่าสุขภาพยังแข็งแรงอยู่ไหมถ้าเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินนะเราจะได้ตอบสนองให้ทันท่วงทีครับ
คุณคิมไม่ได้ขึ้นไปบ่อยๆใช่ไหมแล้ว
อ๋อผมทำงานที่ตรงนี้แล้วก็ชั้นบนนี้เลยครับ
ขึ้นบ่อยอาจจะผอมกว่านี้ โอเคไปกัน
ครับ ตรงนี้เป็นห้อง control room
ห้อง control room ค่ะ
เป็นเหมือนหัวใจของโรงไฟฟ้าเลยครับแล้วก็ทุกทุกอย่างที่ควบคุมโรงไฟฟ้าจะอยู่ในห้องนี้ครับผม
แล้วนั่นอุณหภูมิอะไรเนี่ย
ตรงนั้นเป็นอุณหภูมิของหอหล่อเย็นครับเอาไว้สำหรับระบายความร้อนในโรงไฟฟ้าเป็นน้ำที่ใช้เป็นหล่อเย็นอุปกรณ์ต่างๆครับ
อ่า อือหืออ่าใช่
แล้วก็ทางฝั่งนี้
อย่าหอบใช่ไหม
<laughs>
โอเคแล้วฝั่งนี้เป็นอะไรนะ
อ๋อก็จะเป็นชุดของการ control ครับจะดูว่าเฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้มันดูง่ายจังเลยมีแค่คอมพิวเตอร์คีย์บอร์ดเมาส์ก็ทำงานได้แล้วไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับ
สมัยก่อนทำไงอ่ะ
สมัยก่อนจะมีเรียกว่าหน้าปัด
อ๋อมีหน้าปัดต้องมา
ต่างๆเต็มไปหมดต้องไปกดทีละปุ่มทีละปุ่มอย่างนี้ครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ตอนนี้คือเหมือนเหมือนเราเล่นเกมนะครับ
ใช่ใช่ใช่
กดแค่เมาส์กับคีย์บอร์ดแล้วก็สามารถสั่งการโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ๆที่อยู่ข้างหลังเราได้เลยครับ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญที่นี่มีคนแค่ห้าคนเองครับ
หาคน
คนหนึ่งจะเป็นเขาเรียกว่าหัวหน้ากะเอาไว้ดูแลสั่งการแล้วก็ติดต่อประสานงานกับ
อืม
หน่วยงานอื่นๆครับอีกสองท่านที่อยู่ด้านหน้าเราเรียกว่า board operator เอาไว้ใช้สำหรับตรวจสอบอุปกรณ์สั่งการตรวจสอบเหตุผิดปกติผ่านการแจ้งเตือนของระบบซอฟต์แวร์ครับผมคือ
ดูง่ายๆมากเกินไปเดี๋ยวหลับ
<laughs> แล้วก็อีกสองคนสุดท้ายอยู่ทางเขาเรียกว่าภายในโรงไฟฟ้าเลยครับเอาไว้ตรวจสอบอุปกรณ์ที่ใช้งานจริงๆพวกเสียงดังหรือมีน้ำมันรั่วไหม
อ๋อ อืม เราต้องเรียนอะไรมาถึงจะมาทำงานตรงนี้ได้อะเรียนปวสอะไรได้ฮะ
ได้ปวสปวชได้ครับวิศวกรได้ครับจะเป็นเครื่องกลไฟฟ้าหรือ
ไฟฟ้าอะไร
อิเล็กทรอนิกส์พวก control ก็เข้ามาได้เหมือนกันครับ
เออ เออ
แต่อาจจะมีจำนวนน้อยหน่อยนะครับเพราะว่าเราใช้คนค่อนข้างจะน้อยเราเน้นเทคโนโลยีซะส่วนใหญ่ครับ
เออ ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับผมจะทำงาน
มีสามกะ
มีสามกะแล้วผมไม่ได้หยุดเสาร์อาทิตย์เหมือนคนปกติครับเราจะทำงานเก้าวันหยุดสามวันอย่างเงี้ยครับเว้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับปีใหม่สงกรานต์หรือว่าหยุดยาวๆอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ยังทำงานอยู่เพราะไฟฟ้าไงก็ต้องจ่ายตลอดเวลาครับ
อ๋อ อ๋อ ใช่ใช่โอเคสู้ๆนะเรา
<laughs>
คลิปนี้เราพาทุกคนมาชมถึงที่บุกเข้ามาภายในโรงงานเลยขอบใจทางโรงไฟฟ้าพระนครเหนือมากๆเราใช้ไฟฟ้ากันมาทั้งชีวิตแต่ไม่เคยรู้เลยว่าขั้นตอนการผลิตเป็นยังไงบ้างวันนี้รู้แล้วมั่นใจในการใช้ไฟของกฟผ.ได้เลยไปแล้วนะเจอกันคลิปหน้าบาย